อ่ะ นี่ลองสังเกตนะ Ethereum แดง ดอนแดง ผมไม่สนใจ เออ Ethereum มันมันดูแทนดอนก็ได้ ดูตามมันก็ได้ ดอนมันอ่อนแล้วใช่ไหมนี่หลอดสองร้อย หนึ่งหมื่นเอาให้มันครบสองหมื่นหลอดไปแล้วกัน มันแตกได้นะคุณผมไม่ได้ขำนะ ลองกดเล่นดูเด็ สองหมื่นหลอดอ่ะ อ่าชิบหายเงินอ่อนแล้ว ทีนี้เงินอ่อนใช่ไหมเราก็ดู Ethereum ไว้ก่อน ดูทรง Ethereum ก่อน อ่าไม้ไหนกำไรก็ปิดหายแดกก่อน สมมุตินะ ถ้าชีวิตจริงนะ โอเค ดอนอ่อนแล้ว ทีนี้ดู Ethereum อ่า Ethereum เขียว เดี๋ยวรอ Ethereum มันเขียว อ้าวมันไม่เขียวเว้ย รอก่อน แต่ไม่เป็นไร ทองมันขึ้นอยู่แล้วเพราะดอนอ่อน ทีนี้ Ethereum ถ้ามันเขียวปีจ๋าเลยเนี่ย ทองรอบินได้เลยครับ มันไปส่วนใหญ่มันจะไปขาขึ้นเหมือนกัน แต่ใช้ขาลงไม่ได้ เออ แปลก มันเป็นมันเป็นสกุลเงินที่ผมเอามาประยุกต์ใช้กับทองแล้วมัน work เว้ยเฮ้ย มันดูแทนดอนก็ได้ ดูนำร่องก็ได้เห็นป่ะ เห็นป่ะ อ่ะผมกด buy มั่วๆนะ อันนี้ demo นะ อ่ะอ่ะกูเปิดขายก่อนนะกูรวยแล้ว อ่ะปิดซอยเลี้ยงหน่อยเฮียเกียรติแสนดอลแล้วมั้ง กดหลอดสองร้อยเล่นนี่ไม่ขำนะ คุณลองไปกดเล่นดูดิ อ่ะระหว่างที่ออเดอร์อยู่กดน้ำยังได้อยู่เลยอ่ะแม่งปิด delay นะใช่ไหมได้ ผมเล่นอย่างเงี้ยเองเนี่ยจริงๆนะเนี่ยแล้วผมก็ขายหมู อย่างเงี้ย อ่ะต้องไว้ไหมห้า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 อ่ะ มึง delay นะใช่ไหมได้ อ่ะระหว่างที่มึง delay กูกดตรงนี้ต่อ เออ แล้วผมก็เล่นกับมัน โอเค ทีนี้ Ethereum มันมาเขียวแล้วใช่ไหม อ่าดอนอ่อนเงินเงินแดงนี่ไม่โอเคละเงินแดงต้องเตรียมเพ่นละเงินแดงเตรียมเพ่น เพ่นได้เพ่นได้เพ่นก่อน ใช้คำนี้ดีกว่า ถ้าเกิดคุณซอยเยอะอย่างนี้นะ แต่ Ethereum มันเขียวแล้ว อ่า ทีนี้ดูนะ ถ้ามันเขียวปีจ๋าเลยนะ ทองกระชากบินเลย แม่งมาก่อนเงินอีก โคตรสุดยอดเลย Ethereum ไม่ต้องไปดูกราฟจริงหรอก ดู volume มันนี่แหละ นี่แหละ ดู Ethereum เข้าไว้นี่แหละ เอาดิทองบินไหมล่ะหลอดสองร้อยเนี่ย เอา buy ย้ำไปอีกอันหลอดสองร้อยหลอดสองร้อยเอา เอาให้แม่งครบหมดเอาไอ้เชี่ยขายหมูไปแล้ว เห็นป่ะ ขายหมูทะลุรีโคด นี่ไง เกรียนไหมอ่ะ มันจะปิดไม่ทันเลยเนี่ยเห็นป่ะ โคตรห่าเออแล้วแม่งก็พินไปดิ ขายหมูทะลุรีโคด ขอบคุณครับ